โอ้โหโลกนี้มันช่างว่างเปล่าจริงๆมีหมูหมากาไก่ อาจจะ เฮ้ย มันเครื่องอะไรวะเนี่ย หรือว่ามันจะเป็นลิ้นชักเหมือนนั้น ต้องเป็นแบบใหม่แน่เลยเราลองกดตรงนี้ดูสิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด อะจึ๊บอ้าว อ้าวลงมาได้ถึงถูกที่เลยครับน้องสาว ไหนลองเปิดดูสิ อาจจะ ก็สวัสดีนะคะมาเจอกับ Aunging แล้ววันนี้ก็จะมาสอนสร้างเครื่อง เอ่อลิ้นชักแบบใหม่อันนี้ธรรมดาเกินไปใช่ไหมนะลิ้นชักธรรมดาแค่เนี้ยกระจอกใช่ไหม อ๋อเป็นยังไง เห็นไหม นี่นะวงจรนี่ไม่ค่อยจะซับซ้อนสักเท่าไหร่ นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะไปพบกับสอนสร้างได้เลย อ่ะอันดับแรกนะฮะเราต่อท่อมานะท่อน้ำนะอย่างกับอันนั้นล่ะ มาต่อมาสี่บล็อกนะฮะ ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะฮะถ้าใครทำไม่เป็นก็ต้องยากอยู่แล้วนะฮะถ้าไม่ยากก็บ้าแล้วล่ะโอ้ยค้าง จะขออภัยอย่างสูงนะฮะเครื่องค้าง นี่นะ อ่าตรงนี้เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยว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  ตรงนี้มันต้องเป็นกระเป๋งนะฮะของเตรียมตามด้านล่างได้เลยนะฮะตรงนี้มันจะเป็นปุ่มกดใช่ไหม อ่า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอบินสักนิด เป็นปุ่มกดใช่ไหมเออ เดี๋ยวโอเคถูก อันนี้คือคิดเองเลยนะคะถ้าใครไม่เชื่อก็อืมไม่รู้สิ อ่าพอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมตรงนี้เป็นจุดลงของมัน อ่าวางตรงนี้กำหนดไว้ก่อนเลย วางหลังไปแค่โอ้ยสามบล็อกนะฮะ เพื่อที่จะวางอ่า sticky piston หรือว่าเป็นอันนี้ก็ได้นะฮะ นี่นี่อันนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าอย่างส่วนมากเราก็จะใช้เป็นแบบนี้นะเผื่อว่าผิดพลาดอะไร นิดหน่อยนะฮะก็คุมไว้ไม่ให้เขาเห็นวงจรเหมือนเดิม โอเคตรงนี้เดี๋ยวค่อยคุมนะโอเคเราก็ต่อ redstone อะไรนะฮะแล้วเราลองทดสอบซิว่ามันถึงข้างบนไหมเออไม่ใช่ป้ายไม่ใช่ป้าย อ่าถึงไหมถึงไหมเอาไม่เห็น เอา กดให้ดูสิ เอาไว้มองไม่เห็นนะ โอเคถึงนะฮะ ถ้าถึงข้างบนนี่ก็ ถึงพอแล้วนะฮะ อ่ะแล้วเราต่อสายเชื่อมโยงมันเลย นี่ก็วางกล่องไปเลยนะฮะ นี่ อันนี้ก็ต่อขึ้นมาเลย เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวค่อยวางก็ได้ ไม่เสียหายหลายล้าน อันนี้ก็ต่อมาแบบเออจำนวนเราที่ต้องการอะไรนะฮะ เดี๋ยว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  ต่อขึ้นมาหนึ่งบล็อก นี่เพื่อปิดไว้ไม่ให้เขาเห็นนะฮะ ลงมาเลย เอ้ย มัน มันแคบเกิน อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะคะ ไปรีดูได้เลย มันไม่ซับซ้อนขนาดนั้นหรอก แบบนี้นะฮะ อ่า แบบนี้มันค่อยไม่เหมือนไม่สวยใช่ไหม เราทำแบบนี้นะ เพื่อที่จะให้มันไหลมาอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวรอดูกันละ อุดด้านข้างด้วย นะฮะ ก็ระวัง creeper เกิด <laughs> จะในชีวิตจริงนะฮะ ไอชีวิตแบบ Minecraft นะฮะ ไม่ใช่ชีวิตจริงแบบนั้น นี่ก็คุมไป เรียบร้อยเลยนะฮะ เดี๋ยวมาคุมกันเลย ไม่ต้อง พูดมาก นี่ ดูซิว่ามันจะตัดวงจรไหม อ่ะ แบบนี้มา วายวายผิดผิดผิด นี่ฮะ แบบนี้อาจจะปักไฟอะไรเข้าไปสักนิดนึง ก็ได้นะฮะ แต่ว่าเราไม่ปัก โอ้ย วางผิดตลอดแหละก็ต้องขออภัยนะฮะ อันนี้ก็อุดไปนะฮะ ไม่เสียหายนะฮะ เนี่ย แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ถ้าเราอยากดูว่า เอ้ย เดี๋ยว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  ดูดู เนี่ย ถ้าใครอยากว่าจะเออ ขึ้นมาเติมอะไรพวกนี้ก็ขุดขึ้นมาเอานะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ที่เติมอยู่ไหน ทางนี้ใช่ไหม นี่ก็อุดไว้นะฮะ เนี่ย อาจจะเป็นที่เติมนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อ้าว มันมาโตะอย่างนี้เลยแล้วฮะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเออ ไม่เป็นไรหรอก นี่นะพอได้แบบนี้แล้ว ก็แต่เมื่อกี้ก็ต้องขออภัยนะฮะ แต่เมื่อกี้ปล่อยค้างไว้ใช่ไหม เออ ก็ต้องขออภัยนะฮะ แต่เมื่อกี้มีธุระทางครอบครัวนิดนึง ทุกคนน่าจะได้ยินมั้ง อ่า ตรงนี้อาจจะแบบเออ คนเข้าไปก็ช่างมันนะฮะ ถ้ามันอยากเข้าไปนะฮะ อ่า มองเห็นไหมอย่าเพิ่ม เอ้ย โอ้ย ไอ้ ไอ้บ้านี่ อย่าเพิ่มแสงให้นะ นะ น่าจะเห็นละ อ่า เราอาจจะวาง วางสี โอเคนะฮะ พอวางปุ๊บ อ่ะ กดปุ่มเลย อ๋อน้องลงมาแล้วเห็นไหม ถ้าเราปล่อย ปล่อยไว้มันก็จะไหลมาพอดีเป๊ะ เห็น ป้าเป็นทางเข้าสักเล็กน้อยนะฮะ โอเค ก็ต้องขออภัยนะ แต่เมื่อกี้ไม่ได้ตัดต่อคลิปก็ต้องขออภัยนะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย